ค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 4 นะคะ จะมานำเสนอเรื่องธุรกิจตู้หยอดเหรียญนะคะ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปตู้มาม่าหยอดเหรียญนะคะ ต่อไปจะมาพูดถึงภาพรวมของธุรกิจค่ะ ของภาพรวมธุรกิจนะคะ เมื่อ 10 ปีก่อนที่ตู้หยอดเหรียญเกิดขึ้นมานะคะ ใครก็นึกว่าตลาดจะยอมรับได้แต่ในที่สุดนะคะ วันนี้ธุรกิจของน้ำก็มีการบริการนะคะ ทุกหมู่บ้านเข้าถึงทุกย่อมย่านะคะ ตู้จำหน่ายหยอดเหรียญนะคะ ถึงแม้จะมีมานานแล้ว แต่ผ่านมายังไม่ถึงจังหวะบูมมากนักนะคะ ปัจจุบันนะคะไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะเปลี่ยนไป โดยต้องการความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นทำให้เราเห็นถึงอุปกรณ์ ประเภทหยอดเหรียญเกิดขึ้นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า หรือจะเป็นพวกตู้หยอดเหรียญมาม่านะคะ นี่ก็เป็นแบบใหม่นะคะ ซึ่งตู้ขายบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยหยอดเหรียญเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นอุปกรณ์ทำเงิน และใช้พฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นตัวตั้งต้นค่ะ จะมาพูดถึงจุดเด่นนะคะ อยู่ที่ลูกค้าที่กำลังท้องร้องนะคะ และไม่ต้องการที่จะแบบว่าไปซื้อของตามสะดวกซื้อนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คืออาจจะออกมาจากหอนะคะ แล้วก็เจอตู้มาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็ประหยัดเวลาไปอีกนะคะ ภายในเครื่องนะคะจะมีจุดเติมน้ำร้อนให้อย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ โดยมีระบบการควบคุมปลอดภัยในเรื่องของการกดน้ำร้อน ซึ่งกดได้ต่อเนื่องนะคะ เมื่อการซื้อสินค้าจากตู้นะคะ เพื่อป้องกันบุคคลอื่นมาใช้น้ำร้อนทำให้หมดเร็วกว่าปกตินะคะ ทั้งนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายเป็นเครื่องขายบะหมี่สำเร็จรูปหยอดเหรียญนะคะ เป็นกลุ่มคนทำงานช่วงกลางคืน และคนที่รักความสะดวกสบายนะคะ ดังนั้นสถานที่ตั้งที่เหมาะสมนะคะ จึงมุ่งเน้นไปบริเวณทำเลบริเวณโรงเรียนค่ะ หอพัก สถานีขนส่ง รวมถึงชุมชนที่มีผู้คนมากมายอยู่หนาแน่นนะคะ ซึ่งทุกวันจะมีผู้สนใจไปซื้อเป็นจำนวนมากนะคะจำนวน 10 เครื่อง โดยในปีนี้นะคะ คาดว่ามีผู้สนใจทำเงินจากเครื่องนี้อีกประมาณ 30-50 เครื่องค่ะนะคะก็จะมาพูดถึง pain point นะคะ ก็คือปัญหาของลูกค้าที่เกิดจากสาเหตุบางอย่างที่ทำให้ลูกค้าไม่ชอบ หรือทำให้ใช้ชีวิตลำบากขึ้นทำให้ลูกค้าต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ หรืออาจจะเสนอทางออกในการแก้ไขปัญหา pain point ให้กับลูกค้าได้ค่ะ ก็คือ 3 ประการนะคะ ก็ผลผลักควรออกมาเป็นอย่างไรจากการแก้ไขปัญหา ปัญหาอะไรอะไรทำให้เกิดปัญหานะคะ จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรโดยใช้ pain point ค่ะ ค่ะคำว่า pain point นะคะของลูกค้าทำได้จากการหาไอเดียด้วยวิธีอะไรก็ตามตัวอย่างเช่น เราไปซื้อมาม่าในเซเว่นเราต้องต้มมาม่าเอง และมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นเป็นตู้หยอดเหรียญบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อทำให้เราสะดวกต่อลูกค้าที่มีความเร่งด่วนค่ะ ประโยชน์จากการหา pain point นะคะ ได้จากกลุ่มลูกค้าใหม่จากแบรนด์สินค้า เกิดปัญหาหรือ pain point บางอย่างที่ไม่ได้รับการแก้ไขจนลูกค้าเหล่านั้นมองว่าแบรนด์เก่า หรือปัญหาจากลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขจาก pain point มาก่อน ถ้าแก้ไขจริง จะมีแนวโน้มสูงมากที่จะทำให้ลูกค้ากลับมา ยิ่งเป็นสินค้าที่ลูกค้าจับต้องได้ง่าย และยกตัวอย่างเช่น พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีตู้หยอดเหรียญบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภายในโรงงาน เพื่อให้พนักงานสะดวกต่อการออกไปซื้อของข้างนอกค่ะนะคะ ก็จะมาพูดถึงโอกาสทางธุรกิจค่ะ Vending เป็นธุรกิจที่ดีต้องมองว่าตู้เป็นตัวแทนขายของคุณ ต้องหาที่ให้เหมาะสมกับเขาโดยไม่ต้องใช้คนเยอะแยะ ให้มันขายตัวของมันเอง ขายในที่ที่ลูกค้าขาดความสะดวกหาอะไรกินลำบากเหลือเกิน นั่นแหละคุณจะได้ขายค่ะ แต่ต้องมีจำนวนลูกค้าระดับหนึ่ง อย่างเช่นผู้ที่มีทำเลที่ดีนะคะ หรือเจ้าของคอนโด อาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือบางคนทำซูเปอร์มาร์เก็ตใต้ถุนหอพักค่ะ เพราะซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่เปิดไม่เกิน5 ทุ่มก็ปิดแล้ว เด็กหอมหาวิทยาลัยนอนดึก จึงเป็นโอกาสที่ดีอย่างเช่นร้านขนมปังอบสดนะคะ ขายดีบางอาจจะมีตู้กาแฟหยอดเหรียญไว้เพื่อบริการลูกค้าก็เป็นการใช้สถานที่ที่มีอยู่เพื่อมาสร้างเงิน ค่ะ ตลาดของตู้หยอดเหรียญนะคะ ยังไปได้อีกไกล ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละค่ายว่าจะจัดพัฒนาความสามารถเครื่องของตัวเองได้แค่ไหน ในตลาดการค้าปลีกมีการแข่งขันหน้าร้านสูงมากอย่างที่เราเห็นกัน เราจะเห็นว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ มีการเสนอบริการสินค้าถึงบ้านแล้ว นั่นแสดงว่ามีการขายแบบไม่อาศัยหน้าร้านเกิดขึ้นแล้ว ตู้หยอดเหรียญก็คือการค้าปลีกอีกรูปแบบหนึ่งที่จะทรงพลัง และมีบทบาทมากยิ่งขึ้น โดยพร้อมกับพัฒนาเทคโนโลยี และการสร้างสรรค์สินค้าถึงบริการ แปลกๆ ใหม่ๆ ให้ตื่นเต้นในวงการอีกครั้ง ค่าแรงที่สูงเพิ่มขึ้นตามกฎหมายก็อาจจะผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมามองการลงทุนในรูปแบบที่ไม่ต้องจ้างคน ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงการเปรียบเทียบคู่แข่งขันธุรกิจตู้หยอดเหรียญบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ จุดแข็งสะดวกต่อการซื้อมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลากหลายยี่ห้อและราคาไม่แพง ขนาดของตู้กระทัดรัดใช้พื้นที่ประกอบธุรกิจน้อย ส่วนจุดอ่อนนะคะ สถานที่ที่ประกอบธุรกิจมีแค่สถานที่เดียว จึงทำให้ยังไม่เป็นธุรกิจค่ะ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแค่สินค้าประเภทเดียว กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ไม่ได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกวันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึง Business Model Canvas นะคะ อันดับที่ 1 นะคะก็คือ Customer Segment นะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของบริษัทจะเน้นไปทางธุรกิจกับธุรกิจค่ะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือเจ้าของธุรกิจหอพักหรือโรงแรม 2 องค์กร บริษัทโรงงานค่ะ 2 คุณค่าทางสินค้าและบริการนะคะ พัฒนามาม่าหยอดเหรียญเกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีมากมายทำให้ความต้องการของลูกค้าเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องด้วยลูกค้าไม่อยากออกไปไหนไกล จึงมีการคิดค้นผลิตภัณฑ์มาม่าตู้หยอดเหรียญขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายค่ะ เรื่องที่3นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นตู้หยอดเหรียญซึ่งมีการรักษาดูแลเป็นอย่างดี และจะสอบถามจากผู้ที่ใช้จริง ว่าสินค้าของเราเป็นยังไงมีปัญหาหรือบกพร่องอะไรหรือเปล่า เพื่อแก้ไขปัญหาล่วงหน้าทันทีค่ะ ต่อไปเป็น Channel นะคะก็คือช่องทางการเข้าสู่ลูกค้านะคะ ก็คือช่องทางที่1นะคะก็คือช่องทางออนไลน์ ก็คือทางบริษัทนะคะ จะใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือ Office นะคะก็คือ ทางบริษัทนะคะจะส่งพนักงานหรือตัวอย่างสินค้าไปยังต่างจังหวัดค่ะ ค่ะเรื่องที่5นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องรายได้หลักนะคะ การสร้างรายได้หลักนะคะของบริษัทจะมาจากการขายผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าโดยตั้งราคาของสินค้าตามราคาวัตถุอุปกรณ์ อยู่ในระดับเดียวกับราคาของตลาดและไม่ละทิ้งมาตรฐานและคุณภาพค่ะ และอันดับที่6นะคะจะเป็นเรื่องของพันธมิตรในการร่วมมือทางธุรกิจเป็นอีกหนึ่งนะคะ ปัจจัยหลักที่มีความสำคัญก็คือคู่ค้า เนื่องจากผลิตภัณฑ์ตู้หยอดเหรียญนะคะ คือสิ่งสำคัญใน วัสดุอุปกรณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ บริษัทจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่คู่ค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนยอดปริมาณการสั่งซื้อไปถึงการชำระเงิน เพราะจะส่งผลให้ความสามารถในการผลิตสินค้า การส่งสินค้าตรงต่อเวลา เพื่อให้ทางบริษัทได้ต้นทุนวัสดุที่มีราคาต่ำและอีกในหนึ่งก็คือลดต้นทุนเพื่อให้ได้กำไรเพิ่มค่ะ ค่ะก็จะมาพูดถึงในหัวข้อที่7นะคะก็คือในเรื่องของกิจกรรมหลักค่ะ ปัจจัยที่สำคัญนะคะก็คือกระบวนการออกแบบกระบวนการควบคุมการผลิตนะคะ บริษัทจะเน้นอยู่เสมอก็คือการออกแบบทางด้านความสวยและการใช้งานได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนในเรื่องของปัจจัยรองนะคะ ก็คือกระบวนการควบคุมผลิตเนื่องจากสินค้าทางบริษัทนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตู้หยอดเหรียญนะคะ มีความสำคัญในกระบวนการดูแลรักษามาตรฐานให้กับผู้บริโภคค่ะและในเรื่องที่8นะคะก็คือทรัพยากรหลักนะคะ ทรัพยากรที่มีความสำคัญของบริษัทก็คือบุคลากรที่มีความมุ่งมั่นและใส่ใจในการทำงาน เพื่อที่จะให้รักษามาตรฐานคุณภาพของสินค้า และชื่อเสียงของบริษัท และเป็นกำลังหลักนะคะของสินค้าที่ส่งไปถึงลูกค้ามีความน่าเชื่อถือนะคะ และมีความมั่นใจให้กับบริษัทมากน้อยเพียงใดอยู่ที่ โครงสร้างของต้นทุนค่ะ บริษัทจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือต้นทุนผันแปรและต้นทุนคงที่นะคะ โดยในส่วนของต้นทุนผันแปรนั้นจะมีปัจจัยหลักก็คือ วัสดุอุปกรณ์ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงตามราคาและล็อตหากผลิตออกมามาก ต้นทุนก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่ต้นทุนคงที่นะคะ มีปัจจัยหลักนะคะ เป็นส่วนของค่าแรงนะคะ พนักงานและค่าเสื่อมต่างๆนะคะ บริษัทควรมีมาตรการนะคะในการรักษาความสมดุลระหว่างทั้งสองต้นทุน และมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะดำเนินงานต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตู้มาม่าหยอดเหรียญนะคะ นี่ก็จะพาไปชมกันนะคะ มีมาม่าหลากหลายชนิดเลย ก็คือมีทั้งมาม่าต้มยำเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็วิธีที่จ่ายตังค์นะคะ ก็อาจจะเป็นเหรียญ1บาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท 10 บาท แล้วก็แบงค์20นะคะ แล้วสามารถสแกน QR code จ่ายตังค์ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรอบๆนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีใช้นะคะ ในการใช้มาม่าตู้หยอดเหรียญค่ะ ขั้นตอนนะคะก็อันดับแรกนะคะ เราก็มีเหรียญบาท 2 บาท 10 บาท 5 บาท 20 บาทนะคะ แล้วก็หยอดตังไปได้เลยค่ะ ตามจำนวนราคาของมาม่านะคะ ในตู้หยอดเหรียญมาม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะ พอหยอดเหรียญเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเลือกมาม่าได้เลยค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นมาม่าต้มยำนะคะ ในหมายเลขที่ 17 นะคะ หลังจากนั้นมาม่าก็จะหล่นลงมาค่ะ เราก็ทำการแกะนะคะ แล้วก็ เอาไว้ในที่เขาใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ปิดตู้นะคะ แล้วก็ กด น้ำร้อนนะคะ เทใส่ถ้วยนะคะ ได้ปริมาณที่ต้องการแล้วเราก็เอาออกมาค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 4 นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย